PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องชีววิทยาสังเคราะห์นะครับ แต่ในมุมมองที่อาจจะกว้างขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง คือไม่ใช่แค่เรื่องของการสร้างแล้ว แต่เป็นการมองในฐานะผู้นำหรือคนที่ต้องมองภาพรวมถึงความรับผิดชอบต่อเทคโนโลยีนี้ด้วย
ค่ะ ก็คือพอเรามีความสามารถในการออกแบบสิ่งมีชีวิตแล้วเนี่ยคำถามที่ตามมามันใหญ่กว่าแค่ทำได้หรือทำไม่ได้นะคะ แต่เป็นเรื่องว่าเราจะใช้พลังนี้ยังไงให้มันดี ให้มันรับผิดชอบต่อสังคม ต่อโลกของเราจริงๆอะค่ะ
เข้าใจเลยครับ งั้นเราลองเริ่มจากเรื่องเทคโนโลยีก่อนเลยไหมครับ ไอ้วงจรที่เรียกว่า DBTL Design Build Test Learn เนี่ย พอมี AI กับระบบอัตโนมัติเข้ามามันเปลี่ยนไปเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เปลี่ยนเยอะมากจริง ๆ เรียกว่าติดเทอร์โบให้งานวิจัยเลยก็ได้ค่ะ โดยเฉพาะขั้นดีไซน์เนี่ย AI มันแบบว่าไม่ใช่แค่ช่วยนะคะ บางทีมันออกแบบลำดับ DNA ที่ซับซ้อนมากๆ ได้ดีกว่ามนุษย์ด้วยซ้ำไปอะค่ะ
โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ แล้วพอมาขั้น build นะคะ ก็มีสิ่งที่เรียกว่า biofoundry
Biofoundry
ค่ะ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นโรงงานชีวภาพอัตโนมัติก็ได้ เป็นแพลตฟอร์มหุ่นยนต์ทำงานเลย คือเราแค่ส่งคำสั่งดิจิตอลไปทางอีเมลเนี่ย เขาก็สร้าง DNA หรือสร้างสิ่งมีชีวิตตามที่เราออกแบบมาให้ แล้วส่งผลกลับมาให้เราได้เลย
โห เหมือนสั่งของออนไลน์เลยนะครับ แค่ส่งข้อมูลไปได้ DNA กลับมาแล้ว
อารมณ์ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วพอไปถึงขั้น test เนี่ย ก็ทดสอบได้ทีละเยอะมากๆ เป็นหมื่นๆตัวอย่างพร้อมกันได้เลย
อืม ครับ
แล้วสุดท้ายคือขั้น learn ที่สำคัญมาก คือ AI เอาข้อมูลผลลัพธ์ทั้งหมดที่ได้จากการทดสอบเนี่ย มาวิเคราะห์ มาเรียนรู้เอง แล้วก็ปรับปรุงการออกแบบสำหรับรอบต่อไป มันเลยกลายเป็นวงจรที่เร็วขึ้นมากๆ แล้วก็พัฒนาตัวเองได้เรื่อย ๆ เลยค่ะ จุดคอขวดมันเลยเปลี่ยนไปนะคะ
เปลี่ยนไปยังไงครับ
จากเดิมที่เราอาจจะติดเรื่องความช้าของการทดลองในห้องแลบ ตอนนี้กลายเป็นว่า แล้วเราควรจะออกแบบอะไรมากกว่า ทำไมต้องสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา คือมันต้องการความคิดสร้างสรรค์ ต้องการวิจารณญาณของมนุษย์มากขึ้นในการตั้งโจทย์นะคะ
อ่า เข้าใจครับ แล้วเห็นว่า AI ยังช่วยเรื่องความปลอดภัยได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ อันเนี้ยก็สำคัญ คือมันช่วยสแกนลำดับ DNA ที่เราออกแบบ หรือที่เราสังเคราะห์ขึ้นมา ว่ามันมีส่วนไหนที่อาจจะเป็นอันตราย หรืออาจจะถูกเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีได้ไหม เป็นเหมือนแบบว่าด่านแรกในการคัดกรองความเสี่ยงโดยอัตโนมัติเลยค่ะ
เทคโนโลยีไปเร็วขนาดนี้แต่ก็นะครับ คงไม่ได้ปล่อยให้ทำอะไรกันได้ตามใจชอบแน่ ๆ มันต้องมีกรอบมีกติกาควบคุมอยู่บ้าง
แน่นอนค่ะสำคัญมากเลย มีกฎหมาย มีสนธิสัญญาระหว่างประเทศกำกับอยู่ค่ะ ตัวที่สำคัญมากๆเลยก็คือ พิธีสารคาตาเฮนา ว่าด้วยความปลอดภัยทางชีวภาพ
คาตาเฮนา
ค่ะ พิธีสารนี้เน้นหลักการสำคัญอันหนึ่งคือ หลักการป้องกันล่วงหน้า หรือ precautionary principle ค่ะ
หลักการป้องกันล่วงหน้า ฟังดูดีนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อน แต่ในทางปฏิบัติล่ะครับ มันทำให้การพัฒนานวัตกรรมมันช้าลงไปเยอะไหมครับ มันมีความตึงเครียดระหว่างความปลอดภัยกับความเร็วในการพัฒนาหรือเปล่าครับตรงนี้
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ มีความตึงเครียดนั้นอยู่จริง ๆ ค่ะ หลักการนี้คือถ้าเรายังไม่แน่ใจ100%ว่ามันจะปลอดภัยนะ โดยเฉพาะกับสิ่งแวดล้อมเนี่ย ก็ให้ยึดว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัยไว้ก่อน คือชะลอไว้ก่อน หรือต้องมีมาตรการป้องกันที่เข้มงวดมากๆ better safe than sorry อะค่ะ
ครับ
ซึ่งมันสำคัญนะคะ เวลาเราทำงานกับสิ่งมีชีวิตที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วจะเอาไปปล่อยในธรรมชาติเนี่ย มันอาจจะมีผลกระทบที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ แล้วกลไกที่เชื่อมโยงกับหลักการนี้โดยตรงเลยก็คือ ข้อตกลงที่ต้องแจ้งล่วงหน้าหรือ AIA ค่ะ Advanced Informed Agreement
AIA
ค่ะ คือถ้าประเทศไหนจะส่งออกสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรม หรือ LMO นะคะ Living Modified Organism ไปใช้ในสิ่งแวดล้อมของอีกประเทศหนึ่งเนี่ย จะต้องแจ้งข้อมูลให้ประเทศผู้นำเข้าทราบ แล้วก็ต้องได้รับความยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรจากประเทศนั้นๆ ก่อน ถึงจะส่งออกไปได้
โอ้คือต้องขออนุญาตก่อน ไม่ใช่แค่แจ้งให้ทราบ
ใช่ค่ะ ต้องได้รับความยินยอมเลย อันนี้กระทบโดยตรงกับใครก็ตามที่อยากจะพัฒนาสิ่งมีชีวิตสังเคราะห์ แล้วเอาไปใช้งานนอกห้องปฏิบัติการนะคะ
ชัดเจนครับ เรื่องเทคโนโลยี เรื่องกฎระเบียบ แต่พอพลังมันเยอะขนาดเนี้ย มันต้องมีคำถามที่ลึกไปกว่านั้นอีกแน่ ๆ โดยเฉพาะเรื่องจริยธรรม หรือที่ได้ยินบ่อยๆว่า ELSI
ใช่เลยค่ะ ELSI นี่คือ Ethical Legal and Social Implications หรือประเด็นเชิงจริยธรรม กฎหมายและสังคมที่ตามมากับเทคโนโลยี มันเป็นมิติที่ซับซ้อนมากนะคะ ตั้งแต่คำถามเรื่องความเท่าเทียมว่าเทคโนโลยีนี้ ใครจะได้ใช้ ใครจะเข้าถึงได้บ้าง มันจะเป็นของคนรวยอย่างเดียวหรือเปล่า หรือเรื่องความยุติธรรมทางสิ่งแวดล้อม ถ้าเกิดมันผิดพลาดมีผลกระทบขึ้นมา ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ ไปจนถึงคำถามที่ท้าทายมากๆ คือ แล้วความเป็นธรรมชาติมันคืออะไรกันแน่ ในยุคที่เราสามารถแบบว่าเข้าไปแก้ไขรหัสพันธุกรรมได้ขนาดนี้
อืม
ประเด็นที่อยากเน้นคือวิศวกรชีวภาพ หรือคนที่ทำงานด้านนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ช่างเทคนิคนะคะ การที่เราตัดสินใจว่าจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ A หรือ B เนี่ยมันคือการตัดสินใจเชิงจริยธรรมไปในตัวแล้ว เพราะแต่ละทางเลือกมันมีผลกระทบต่อสังคมต่อสิ่งแวดล้อมไม่เหมือนกัน มันเป็นความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับพลังในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ เลยค่ะ
พอจะยกตัวอย่างเคสที่มันเห็นภาพชัดๆ ได้ไหมครับว่าไอ้ประเด็นทั้งหมดเนี่ยทั้งเทคโนโลยี กฎหมาย จริยธรรม มันมาเจอกันยังไง
มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากค่ะ คือ Impossible Foods
อ๋อ เบอร์เกอร์เนื้อจากพืช
ใช่ค่ะ ที่เขาใช้ยีสต์ที่ผ่านการดัดแปลงพันธุกรรม เพื่อผลิตสารที่เรียกว่า heme HEME ซึ่งเป็นโมเลกุลสำคัญที่ทำให้เบอร์เกอร์ของเขามีรสชาติ มีกลิ่น มีสี คล้ายเนื้อสัตว์จริง ๆ นะคะ
ครับ
เคสนี้มันสะท้อนครบเลยนะคะ ทั้งเรื่องเทคโนโลยี คือการเข้าไปดัดแปลงพันธุกรรมของยีสต์ให้ผลิตฮีมได้ เรื่องความปลอดภัย ก็ต้องมีการประเมินความเสี่ยงอย่างละเอียดว่าฮีมที่ผลิตได้เนี่ยปลอดภัยต่อการบริโภคไหม เรื่องกฎระเบียบก็ต้องผ่านกระบวนการขออนุญาตจากหน่วยงานกำกับดูแลอย่าง FDA ในอเมริกา ว่าจะใช้เป็นส่วนผสมในอาหารได้หรือเปล่า และสุดท้ายคือ ELSI ที่ชัดมาก คือเรื่องการยอมรับของผู้บริโภค มีการถกเถียงกันเยอะมากเรื่องอาหาร GMO ว่าคนจะโอเคไหม จะกินหรือเปล่า ความเชื่อมั่นเป็นยังไง
โอ้โห เห็นภาพชัดเลยครับว่าการจะก้าวไปในพรมแดนใหม่ๆ ของชีววิทยาสังเคราะห์เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียวจริง ๆ ไม่ใช่แค่ว่าเรามี AI หรือมีหุ่นยนต์ที่เก่งขึ้นเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ แต่มันคือการเดินทางที่เราต้องสร้างสมดุลให้ได้ ระหว่างการใช้นวัตกรรมที่มันทรงพลังมาก ๆ เนี่ย กับการเคารพกฎกติการะหว่างประเทศ เพื่อความปลอดภัย และที่สำคัญมาก ๆ คือ การต้องเผชิญหน้ากับคำถามยาก ๆ ทางจริยธรรมและสังคมอย่างจริงจัง ว่าเราจะใช้ความสามารถในการเขียนโค้ดสิ่งมีชีวิตที่เรามีมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไปในทิศทางไหน เพื่อสร้างอนาคตแบบไหนกันแน่
ครับผม งั้นก็อาจจะต้องทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ไปขบคิดกันต่อ ว่าในฐานะที่มนุษย์เรากำลังจะกลายเป็นเหมือนสถาปนิกแห่งสิ่งมีชีวิตเนี่ย อะไรคือหลักการพื้นฐานสำคัญ ที่เราควรจะสลักเอาไว้ในพิมพ์เขียวสำหรับการออกแบบอนาคตของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นที่เรากำลังจะสร้างขึ้นมาครับ